นางสาวอุษา โทณผลิน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 3 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สวนสารสนเทศการเกษตร ออกสำรวจต้นทุนการผลิตมันสำปะหลังปี 2568 วัตถุประสงค์การสำรวจ 1 เพื่อให้ได้ข้อมูลต้นทุนการผลิตมันสำปะหลังปี 2568 2 เพื่อให้ได้ข้อมูลค่าใช้จ่ายขั้นตอนการผลิตครบถ้วนและชัดเจน ใช้เป็นฐานค่าสัมประสิทธิ์ในการประมาณการและใช้ประโยชน์ต่อไป ขอบเขตการสำรวจ สำรวจจากเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวหรือขุด ระหว่างวันที่ 1 ตุลา 2567 ถึง 30 กันยา 2568 ประโยชน์ที่ได้รับคือทราบถึงข้อมูลต้นทุนการผลิต เช่น ค่าไถ ค่าปลูก ค่าพันธุ์ ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าเก็บเกี่ยว และอื่นๆ และสามารถนำไปวิเคราะห์ลดต้นทุนการผลิต เพื่อประโยชน์แก่เกษตรกรต่อไป